เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้วันที่ 6 <coughs> ตุลาคม 2567 วันนี้คณะ เดิน Meditation walking Meditation ของเราก็ได้ พาญาติโยมมา เดิน ปฏิบัติธรรมที่ ป่าแห่งหนึ่ง ในตัวเมืองบัฟฟาโล เรียกว่าเป็นการเดิน ในโครงการ ของคณะ ชาวพุทธนานาชาติของเราซึ่งก็นำโดย ดร.พระมหาปิยะอุตตมปัญโญซึ่งก็กำลังเดินไปข้างหน้าโน้นนะ ตอนนี้คณะของเราก็ได้ ยืด ยาวออกกันกระจุยกระจายแล้วตอนนี้นะ และรูปที่สองก็มี พระอาจารย์ทิตมินชัน ซึ่งเป็น หัวหน้าสงฆ์ จากเวียดนาม มีดร.น้ำหวาน ด้านหลังอาตมากับอาจารย์สายัน นอกจากนั้นก็มี ชาวอเมริกันที่เป็น ผู้นิมนต์เรามา ที่เขารู้จักป่าเนี่ยนะ ชื่อว่า โยมเอมี่กับโยมแอมเบอร์ สองอุบาสิกา อ๋อมีอาจารย์ ที่เราเห็นอาจารย์เดินแวบๆนั่นก็คืออาจารย์ มหากาญจนพัฒน์ พร้อมด้วยชาวเวียดนามอีกท่านหนึ่ง แล้วก็มี น้องมะลิด้วยนะ ตัวเล็กๆมาด้วยกับแม่เอมเบอร์ นี่ก็คือ สมาชิก ร่วมชะตากรรมเดียวกันในการเดิน ป่าในวันนี้ สวยงามมากนะ ธรรมชาติกำลังให้ อากาศที่สดชื่น
You can do it. You can do it. Come on, jump.
Yeah.
Big jump from it. Jump.
Okay, 1 2 3 อ๋อ ยังไม่นับเลย <laughs> You can jump so.
Step on it. Bend your knees. 1, 2, 3.
Yeah. So can jump. Yeah, so can jump.
That was a big jump for me, man.
You show jump.
Jump. There you go. Hop like a kangaroo. Hop, hop, hop.
Uh-oh.
Now careful.
Uh-oh, be careful, be careful.
Yeah, be careful. Well, we made it to our meditation point.
เด็กหญิงมะลิคล้ายๆกับ
Yeah.
คล้ายๆกับ หมูเด้งเหมือนกันนะนี่นะ look like หมูเด้ง มะลิ look like หมูเด้ง From Thailand กำลังดัง
What's in the tree though?
อันนี้คือคณะสุดท้ายของเรากำลังมาปิดท้ายแล้ว เรียกว่าเป็นคณะ take care หมูเด้ง หมูเด้ง
Wow. Where did you find it?
คืออะไรอ่ะ เขาเจออะไรอ่ะ